ข้อผิดพลาดน้องพี่น้องว่าผมถึงบอกว่าระบบน้ำต้องทำให้จบเทสได้สระน้ำเสร็จแล้วปุ๊บ พอเขามีน้ำต้องพี่น้องต้องคิดวางแผนต่อไปว่าทำอย่างไรจึงจะบริหารการจัดการน้ำให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับหอน้ำนี่เพิ่งทำผมก็ใส่เครื่องก่อนเบนซินเอาทำในสิ่งที่เรามีก่อนเอาเครื่องสูบขึ้นมา
ครับ
ใส่เบนซินสูบน้ำปล่อยน้ำหด
ไปตามร่อง
แมนครับอันที่สองก็คือใส่ไดโวใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดึงขึ้นมาปล่อยไป
ครับ
แต่บัดที่นี่ เราทำได้ เราเข้าใจ เราเข้าใจเราทำได้แต่ ผู้ที่สานต่อจากเขาคือคุณแม่อายุเจ็ดสิบปี
ครับ
นะครับเฮ็ดจังได
อืม
เฮ็ดบ่เป็น นะครับสุดท้ายก็เลยมาจบตรงที่หอน้ำอันนี้ฝากพี่น้องเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องใช้แรงโน้มถ่วงของโลกให้เกิดประโยชน์นี่ ดึงน้ำขึ้นไปที่แท้งปล่อยน้ำลงใส่แปลงนี่พี่น้องเห็นบ่
สวัสดีครับบ่าวยุทธครับ
สวัสดีครับพี่ดาบครับโอ้ดีใจ พี่ดาบวัดมาเยี่ยมยามถามข่าวฮอด สวนไร่นาป่าตาเสริฐครับผม นะครับโอ้ดีใจดีใจ
ของแท้ ของแท้
อันไหนคือของแท้
ของแท้คือบ่าวยุทธนะครับผมกับสวนไร่นาป่าตาเสริฐได้มาเจอตัวเป็นๆเสียงจริงๆเลยมื้อนี้
ครับพี่ ครับผมก็ ขออนุญาตทักทายนะครับผมบายุทธผ้าจวดครับผมบายุทธผ้าจวดเจ้าของช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ ขอทักทาย เอฟ ซี พี่น้องดาบวัด ดำเนินสะดวกหรือว่า ไอ้วัด นี่เองนะครับณปัจจุบันคือไอ้วัดนะครับผมมื้อนี้พี่ พี่ดาบวัดมีให้เกียรติมาเยี่ยมยามถามข่าวถึงสวนไร่นาป่าตาเสริฐนะครับผมมื้อนี้ สิเมาหยังก็ว่า
เอาอะไรอะไรแนวอยู่
หลายหลายแนวเนาะ
โอ้ย มาเห็นพื้นที่แล้วก็ เนาะหน้าแล้งบ่าวยุทธ
ครับผม
เป็นมาจั่งใดเว้าให้พี่สู่พี่สู่น้องเราฟังแหน่
เรื่องจริงแหละพี่น้องเคยติดตามบ่าวหยุดมาเนาะพี่ดาบก็คือ สถานการณ์จริงทุกช่วงฤดูกาล ทุกการกระทำของสวนไร่นาป่าตาเสริฐนี่ ถ้าพี่น้องติดตามหรือว่าเคยฟังพี่ดาบไลฟ์สดก็สิเห็นหลายๆส่วนหลายๆอย่าง เอาความจริงมาเว้าสู่พี่น้องฟัง นะครับปกตินี่บ่าวหยุดยังเห็นงานประจำอยู่เด้พี่ดาบ ก็ยังไปไปมาๆสวนอยู่ นะครับเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่ามันเป็นไปจั่งใดแล้วพี่น้องก็ไปวิเคราะห์ คิดวิเคราะห์แยกแยะเอาในการเบิ่งสื่อ นะครับแล้วก็ไปวางแผนเอาเนาะ
ไปกันเลยพี่น้อง
ยังเรื่องซื้อสวนนี่พี่ดาบ
ครับ
นะครับนี่ซื้อสวนก็คือสวนไร่นาประเสริฐสวน ไร่นามีทั้งสวนมีทั้งไร่มีทั้งนา
ครับ
มีทั้งป่าส่วนตาเสริฐนี่คือซื้อคุณพ่อ
เดี๋ยวคุณพ่อ
แมนครับซื้อคุณพ่อซึ่งเพิ่นได้จากไปแล้วล่ะนะครับ
ครับผม
ซึ่งพื้นที่หมองนี้ ผม ก็ได้มีการบูรณาการใหม่สุดท้ายมันก็คือคำว่า ลงมือทำคือคำตอบ เป็นจังซี่ ย้อนกลับไปนิดนึงพี่พี่ดาบเดี๋ยวเฮาสิ ย่างไปเบิ่งโซนพุ่นนำนะมันสิมีทั้งสามโซนที่สิให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าบ่แน่ใจว่าเราสิย่างเบิดหรือเปล่าเพราะว่าเนื้อที่ทั้งเบิดเนี่ยสามสิบไร่พอปกติหม้องนี้เป็นป่าเด้พี่ดาบพี่ดาบพาพี่ดาบขับรถมานี่เป็นจั่งใดครับ
โอ้ย เป็นเกิดแห้งแล้ง
แห้งแล้งเนาะ
นะครับ
ปีหกหนึ่งพี่ดาบคุณแม่เฮ็ดนานี่ได้ข้าวห้ากระสอบไหม
ครับ
เป็นหนึ่งเงินบ่
โอ้ สามสิบไร่นี่
แม่นครับซึ่งมันบ่มีในเรื่องของระบบน้ำอย่างที่บอกนะครับเฮ็ดนาตามธรรมชาติเนื้อที่ก็เป็นที่นาโคกคันนาโคกบ้านเฮาภาษาอีสานก็คือเป็นที่แห้งแล้ง
ครับ
ที่สูงแล้วก็เป็นดินทรายน้ำก็ต้องรอจากเทวดาอย่างเดียวน้ำใต้ดินก็บ่มีสมัยย้อนกลับไปนะครับพอดีเฮามาเห็นแล้วบัดนี้ก็เลยได้สานต่อจากคุณพ่อพอดีคุณพ่อเพิ่นบัดก่อนที่เพิ่นจากไปเพิ่นไปเข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เลยได้มีโอกาสได้นั่งฟังคำว่าศาสตร์พระราชาบ่มีความเข้าใจได้พี่ดาบ
ครับ
นะครับเพราะเฮาเฮ็ดงานอยู่ในเมืองเนาะ
แม่น
บัดทีนี้ได้มีโอกาสได้ฟังพ่อคำเดืองพ่อคำเดืองเพิ่นได้กล่าวไว้ว่าเปลี่ยนทรัพย์เทียมให้เป็นทรัพย์แท้ค้นหาคำนี้มาตั้งว่าโดนพี่ดาบ
อืม
พ่อคำเดืองเพิ่นอธิบายให้เราเข้าใจว่าทรัพย์เทียมคือพวกนี่แหละพี่น้องของที่มีค่าพวกแก้วแหวนเงินทองต่างๆนี่นะนับมือมันจะไว้สิค่ามันสิลดลงแต่ว่าแต่ว่ามูลค่าของเงินนี่มูลค่าของไอ้มันมันหลายนะแต่ว่าคุณค่ามันบัดลดลงสิแหม
ครับ ครับ
นะครับเพิ่นก็เลยว่าคันจั่งซั้นนะคันเฮามีโอกาสมาสร้างทรัพย์แท้ไว้แหน่ทรัพย์แท้ก็คือนี่นะครับมรดกของพ่อแม่เฮานี่แหละสร้างปัจจัยสี่ให้สามารถพึ่งตนได้มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาอ๋อเริ่มเข้าใจว่าการเปลี่ยนทรัพย์เทียมให้มาเป็นทรัพย์แท้ก็คือมาบูรณาการจุดนี้มาเข้าช่วงกับปัญหาโควิดอีก
อืม สองพันห้าร้อยหกสิบ
โอ้โหโควิดพี่ดาบเอ้ย
เป็นจั่งใดแหน่
พัทยานี่ไปไสบ่ได้ทุกอย่างมันหยุดหยุดเบิดเลย
ครับ
นะครับเฮ็ดให้เฮาบ่สามารถที่จะเดินทางออกไปไสแม่นมีแม่นมีตังมีเงินก็บ่สามารถที่จะไปหาซื้อของอยู่ของกินได้ครับเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ซื้อของกินของอยู่บ่ได้เกิดความวิตกกังวลเขาเรียกว่าวิตกจริต
ครับ
มีโอกาสได้เบิ่งสื่อของพี่เปียกสามอาชีพเพื่อมนุษยชาตินั่นแหละครับก็เลยได้ทำความเข้าใจมาลงมือทำเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งว่าการลงมือทำเอาทั้งข้อสำเร็จแล้วก็ข้อผิดพลาดแล้วเอาปัญหามาสู่พี่น้องฟังว่ามันเป็นจั่งใดแล้วก็เอาทุกช่วงฤดูกาลไปเบิ่งอันนี้เฮาหนาวเขาแรงนี่เนาะ
ครับ แม่นหนาวเขาแล้ง
มันสิแห้งเบิดได้พี่ดาบเห็นบ่
ครับ
มันสิแห้งเบิดเลยแต่ว่ามันก็สิมีความเขียวอยู่เฉพาะจุดของเฮานี่แหละเดี๋ยวสิพาพี่ดาบไปเบิ่งว่าให้เบิ่งจุดข้างเคียงนำมาเป็นจังใดเนาะ
ครับ อืม
อ่ะ ปีหกสองได้ลงมือทำ
ครับ
นะครับโดยที่ว่าตอนนั้นคุณพ่อเพิ่นท่านได้จากไปกับเพิ่นในเพิ่นเฮ็ดช่วงเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสระที่ได้ต่อเนื่องจากไอ้เรื่องแรกก็คือเป็นสระของอีสานเขียวซึ่งเอาคำของที่พอเราเราเจอปัญหาคือไม่มีระบบน้ำชลประทานไม่มีนอกจากดินฟ้าอากาศอย่างเดียวผมก็เลยต้องอันดับแรกคือหาน้ำก่อนหาที่กักเก็บน้ำก็เลยได้สระสระ
สำ สำคัญเรื่องการเกษตรเลยเรื่องน้ำ
แมนแมนครับพี่ดาบแล้วก็เอาเอาทีนี่จากการที่ไปเรียนรู้กับพี่เปียกเดินสายไปเบิ่งว่าแต่ละพื้นที่เขาเจอปัญหาอย่างแน่เขามีการวางแผนการจัดการอย่างไรเขาก็มาปรับใส่กับบริบทพื้นที่ของตัวเองซึ่งบริบทพื้นที่ของผมเนี่ยมันนี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวแล้วก็เป็นแอ่งกระทะ
ครับ
นะครับด้านด้านตรงกลางนี่สิมีพื้นที่ที่ลึกนะครับ
ครับ
ก็เลยหาน้ำก่อนพ่อก็เลยไปเข้าโครงการได้ของของกรมทรัพย์ได้น้ำมาบ่อแรกนี่ครับ
อืม ครับผม
อ่ากรมทรัพย์มามาให้การสนับสนุนกับพี่น้องเกษตรกรก็ต้องขอบคุณกรมทรัพย์นะครับผมผมก็เลยเอามาปรับใส่บูรณาการโดยที่ว่าจากกรมทรัพย์เนี่ยเป็นเป็นเครื่องเบนเครื่องเบนซินเติมน้ำมันสูบน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใส่ในการเกษตรผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
โซลาร์เซลล์
แม่นครับนี่ก็เลยได้สาลุงนี้มาในพี่ดาว
ครับ
นี่อันนี้
สาตัวนี้เป็นสาหน่วยแรกเลย
สาอีสานเขียวซึ่งผมมาต่อเติมเพิ่มเติมอีกผมมีการหลอกไหม
อีสานเขียว อืม อ๋อ
ก็เลยกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตร
ความกว้างความยาวประมาณเท่าไหร่เนาะ
ความกว้างอยู่ที่ยี่สิบสี่เมตรพี่ดาบแต่ว่าความยาวนี่สี่สิบสองเมตร
ยี่สิบสี่เมตร สี่สิบสอง
พูดนะครับ
ครับ ความลึก
ความลึกนี่ในแต่สี่เมตรอยู่ครับ
สี่เมตร
แต่อาจจะมีตื้นเขินบ้าง
ครับตามสภาพเนาะ
นะครับ แมนก็คือบริหารตรงนี้รับน้ำจากไหนรับน้ำจากพื้นที่ขางเขี้ยวขางเคียงแน่เพราะว่ามันเป็นที่สูงแต่อาจจะได้หน่อย
ครับ
แล้วก็มีการฝนตกและหลักๆเลยคือน้ำจากบาดาลสูบขึ้นมามาพักไว้บ่อไป
อืม
น้ำจากตรงนี้แหละ
ครับดูดน้ำนี่
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง
นะครับ
ไปดูโซนแรกนี่ระบบน้ำผม
ครับ
ระบบน้ำนี่พี่น้องทำการเกษตรเนี่ยระบบน้ำต้องให้จบเลย
ครับ
เพราะว่าผมผ่านมาพี่ดาพี่ดาบตั้งแต่หิวหาบหด
ผ่านมาเบิด
ผ่านมาเบิดหาบหิวหดกอกใส่ขวดเสียบไว้เอาใส่รถยู่ใส่รถซาเล้งหดผ่านมาเบิดเลย
อืม เฮาได้สาน้ำแล้วปั๊บ
ครับ
วางแผนวางน้ำเลย
บอครับขอผิดพลาดน้องพี่น้องว่าผมถึงบอกว่าระบบน้ำต้องทำให้จบพ่อเฮ็ดเฮ็ดได้สาน้ำเสร็จแล้วปุ๊บพอเขามีน้ำต้องพี่น้องต้องคิดวางแผนต่อไปว่าทำอย่างไรจึงจะบริหารการจัดการน้ำให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับหอน้ำนี่เพิ่งทำผมก็ใส่เครื่องก่อนเบนซินเอาทำในสิ่งที่เรามีก่อนเอาเครื่องสูบขึ้นมาใส่เบนซินสูบน้ำปล่อยน้ำหด
ครับ ไปตามร่อง
แมนครับอันที่สองก็คือใส่ไดโวใช้พลังงานแสงอาทิตย์ดึงขึ้นมาปล่อยไป
ครับ
แค่บัดที่นี่เราทำได้เราเข้าใจเราเข้าใจเราทำได้แต่ผู้ที่สานต่อจากเขาคือคุณแม่อายุเจ็ดสิบปี
ครับ
นะครับเฮ็ดจังได
อืม
เฮ็ดบ่เป็นนะครับสุดท้ายก็ได้มาจบตรงที่หอน้ำอันนี้ฝากพี่น้องเลยครับถ้าเกิดว่าเราต้องใช้แรงโน้มถ่วงของโลกให้เกิดประโยชน์นี่ดึงน้ำขึ้นไปที่แท้งปล่อยน้ำลงใส่แปลงนี่พี่น้องเห็นบ่อันนี้จบเลยแม่อายุเจ็ดสิบปีมาฮอดก็เปิดได้พี่ดาบ
เปิดวาล์วซื่อ
เปิดบ้านดูเสื้อ
น้ำก็ไหลมาจั่งซี้
นี่น้ำกันไหลแล้วนี่
โอ
นั่นแหละ
้
ปล่อยไปเลย
ครับ
ปุ่นไหลไปพุ่นตามพุ่น
ครับ
แม่เราเราเฮ็ดได้เพราะฉะนั้นเราพี่น้องในการทำเกษตรระบบน้ำพี่น้องต้องจบเด้อขันบ่จบปุ๊บพี่น้องจะแก้ไขปัญหาเพราะว่าผมเจอมาแล้วนะครับผม
อ๋อ
ไป
นี่คือระบบน้ำเอาให้จบ
แมนครับก็คือ ปล่อยขึ้นนี่เลย
ครับ
แม่เราเราก็แค่มีหน้าที่มาเปิดว่าวน้ำมันก็ดันขันเฮาพอแล้วเฮาก็เปิดเอาว่าวลงไปเบิ่งปะ
ครับ
อาจสิหกได้จักน้อยเพราะว่าบ่ได้มาสวนโดน้
โอ
นี่ล่ะถึงจะบอกพี่ดาว่าเฮ็ดอะไรก็เรียกว่าอย่าทิ้งสวนถ้าเกิดทำสวนอย่าทิ้งสวนแต่เฮ็ดหลายสิเจอปัญหาคืออย่างผม
ครับ อืม
นะครับเหยียบได้เลยพี่ดาบ <laughs> พาพี่น้องหมุนป่ามะ
มนป่ามนดงเขาว่าพี่น้องครับนี่สิบ่ตกสาซะบ่นี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ เนี่ยเห็นบ่
นี่
แม่มาปุ๊บเป็นบ่คุณแม่มา
อ่า มาฮอดหม้องนี้
ฮอดบางนี้ระบบน้ำเขาเฮ็ดนั่นตามปกติถ้าเกิดน้ำเส้นนี้อันนี้น้ำเขาด้านล่างนี่พี่น้องเห็นบ่ว่างเป็นสามตอนแล้วน้ำ
ครับ
กระเท่าอยากเอาน้ำขึ้นแท่งนี่เห็นบ่ผมปิดไว้
ครับ
ปิดไว้บ่ให้น้ำลงสระให้น้ำมันขึ้นแท่งแล้วนี่ผมก็จ่ายน้ำอันนี้จ่ายน้ำไปบริหารทั่วสวนแต่เกิดพ่อแล้วผมอยากเอาน้ำเข้าไปใส่ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการอุปโภคนี่ห้องน้ำห้องครัวตรงนี้ครับปุ๊บผมก็เปิดตัวนี้
ครับ อืม
มาที่นี่ขันพ่อแม่พ่อแล้วเราจะกลับบ้านแต่พรุ่งนี้แกไม่ได้มาแกก็มาปิด
ครับ ปิดว่าหม้องนี้
ครับ
นี่
นะครับ
น้ำก็ไหลลงสาเฮา
น้ำลงสระ
จบ
จบนี่ครับบัดนี้กันตอนนี้ผมต้องการปล่อยน้ำไปให้กับแปลง
อืม ครับ
มาปิด
ปิดว่าวสายที่ลงสาไว้
ครับผมไปแล้ว
จบแล้วน้ำก็ขึ้นพุ่น
น้ำขึ้นพุ่นแล้วก็ปล่อยไป
โอ
ไป้ พี่ดาบพ่อปัญหาว่าไปรวดอย่าปลูกถ้าปลูกต้องวางแผนให้ดีเห็นบ่
อืม
ติด
นี่ก็มองไอ้หอสูงเฮา
แมนครับนี่
มะพร้าว
ที่หอสูง
นี่อีกหนึ่งปัญหาหนึ่ง
มีปัญหาเด้อ
ต้องการปลูก
ติดปัญหาไหม
นี่บริหารจัดการเรื่องต้นไม้
ไป ไอพื้นที่ของผมมันเป็นแอ่งกระทะพี่ดาบทีนี้แบบพาพี่น้องมึงว่าถ้าพี่น้องเฮ็ดหลายเนี่ย มันบ่มีหม่องแล้วพอบ่มีหม่องแล้วปุ๊บ เฮาสิเมื่อย
ครับ
เวลามาปุ๊บมันบ่มีกำลังใจเพราะว่ามันเยอะเกินไปฉะนั้นแล้วพี่น้องคันมีพื้นที่หลาย แบ่งพื้นที่เอาแค่ขอบสาเนี่ยเฮ็ดซะก่อน จะค่อยขยายถ้าสำเร็จแล้วค่อยขยาย
ครับ
เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งว่าปีผมเฮ็ดปีหกสองนี่ จนถึงตอนนี้มันเป็นจังได นะ
แบ่งโซนบ่ง่าย
ครับเอามาถึงตรงนี้ บอกไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่คือสาลูกแรกที่ผมมาขยายต่อ พอผมเฮ็ดปีหกสองผม ผมเฮ็ดสำเร็จแล้วในส่วนหนึ่งผมก็เลยมีการขยายมาเมื่อปีหกสามมาเฮ็ดอย่างจริงจังวางแผน ขุดสระอีกหนึ่งลูกพี่ดับ
เพิ่มเติม
เพิ่มเติม
ฝั่งตรงข้ามกัน
แมนครับ นี่
อีกหนึ่งลูกคือลูกนี้
อีกหนึ่งลูกลูกนี้ สระสีอยู่ด้านบนนี่สองลูก
สองหน่วย
สองหน่วย บริหารน้ำอันนี้จากที่สูง ปล่อยลงไป ใส่ด้านล่าง
ครับ
นะครับโดยการฝังท่อเดี๋ยวผมพาเบิ่งว่าฝังท่อจังได เติมน้ำลงสระ มองเดียว ฝังท่อเชื่อมเข้าหากัน
ครับ
เติมน้ำสานี่สานี่เต็มสานี่ก็เต็มพี่ดาบเห็นบ่น้ำเสมอกัน
ครับผม นี่
แล้ววันนี้ผมฝังท่อจากพูน
ส่วนพุ่น
ส่วนพุ่น ออกไปลงป้ายเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ในการเอาน้ำเข้าคลองใส่ไก่หรือแปลงหน้านะครับ อยู่นี่พี่ดาบเห็นท่อเห็นท่อบ่
ต่อไปเขียวพี่น้องเลย
ท่อไปเขียวนุ่น
นะครับซูมไปนิดนึง
ครับ
ครับผม
อันนั้นคือเขาเห็นระบบน้ำล้นหรือว่าถ้าเกิดเขาต้องการอยากปล่อยน้ำโน้มท่อหรือว่าเอาขอต่อออกน้ำก็ไหลลงสู่คลองใส่ไก่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ครับ
เราเห็นท่ออยู่ <laughs> ข้างกระท่อมบ่
ห่างกระท่อมอีก
ครับ คันแม่เสียหน้ามันแปลงหน้าอยู่ข้าง แม่เราก็แค่ถอดท่อหรือว่าโน้มท่อน้ำก็ไหลลงสู่แปลงหน้า
ครับ
ก็เลยจัดการดึงน้ำลงจากที่สูงลงสู่ข้างล่างเอาน้ำจาก สาลูกนี้เข้าแปลงหน้า ได้เบิดเลย
อืม
นะครับ
เพิ่นว่าเป็นวิธีการลักน้ำแม่นบ่เนี่ย
แมนครับ
โอ้แต่ว่าใส่การสอดทอ
ถูกต้องครับบัดนี้ให้พี่น้องพี่น้องเบิ้ง ต้นไม้ ให้พี่ดาพี่ดาเบิ้งพี่น้องเบิ้งต้นไม้ รอบๆนะครับเดี๋ยวเสียงสีภาพไปเบิ้ง ให้เบิ้งต้นไม้ว่า ตะกี้ว่าเป็นสีเด้
ครับ
ตะกี้นี่เป็นที่โล่งแห้งแล้ง แห้งบัดที่นี่มันมีแต่ป่า แต่ความเขียวอาจสีบ่เท่าใดเพราะว่า เข้ามาในช่วง ช่วงยังไง
ปลายฝนต้นหนาว
อ่ะมันหนาวแล้วนี่
หนาวแล้วนี่
ปลายฝนฝนมันมีแล้ว
ฝนหมดมีแล้ว
ไป ไป บัดนี้นี่ <laughs> มาพออีก บ่แม่นว่าเสียแต่ความสำเร็จมาสู่พี่น้องฟังเว้าพ่ออันใดก็เว้าอันนี้ไผยังพี่หลอพี่ดาบ
เพิ่งสิเคยเห็นคือกันไผหยังหนอ
ไผหลอด
โอ้ไผหลอดเอาเป็นจังไดว่ามันมีปัญหามันเอา
ถ้าพี่น้องต้องการปลูกเพื่อที่ใส่หลอด วัตถุประสงค์ของเฮาคือ มันจะเป็นหลอด
ครับ
เวลาเฮาจะกินน้ำมะพร้าวหรือว่าหยังกระสร้างแท่นหลอด
อืม
เฮาก็ตัดมาใส่
ใช้ได้
แม่นบ่ วัตถุประสงค์มันแค่นั้น คันเฮาต้องการอยากกันที่บ่อยบ่อยพังก็คิดเบิ่งเอา พี่น้องก็เห็นบ่นี่ เป็นเป็นตะปลูกบ่ คันพี่น้อง เชิงท่องเที่ยว หรือว่าอยากเอาใส่หลอดพี่น้องก็แบ่งพื้นที่ไปปลูกเฉพาะของเขา อย่ามาไว้จังซี่
ครับ
คันไว้จังซี่คันว่ามีการจัดการแล้วเลยเห็นบ่เนี่ยพี่ดามันบ่ได้หยังเด้
อืม ครับ ต้องสายคาเฟสายร้านกาแฟ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ เฮาเห็นบ่เนี่ยบ่มีเวลาอยู่สวน
ครับ
สิเป็นจังซี่ล่ะ
อื
นะครับ
ม
อ่า มาหม่องนี้พี่ดาบ นี่คือเป็นจุดที่เริ่มต้นที่เราทำครั้งแรก ปีหกสอง ผมถึงบอกว่าเป็นหยังพี่น้อง จังคอย ให้เริ่มเฮ็ดทีละน้อย เพราะว่าคันเฮาเฮ็ดหลายมันสิบ่มีหม่องแล้วอันนี้คันเฮาเฮ็ดทีละน้อยมันมีหม่องแล้วปุ๊บเฮาก็ได้มีโอกาสมาย่างชมอันนี้คือความสำเร็จแต่ผมจะบอกว่า สำเร็จโดยที่ว่าหนึ่ง ปีหกสองนี่เฮ็ดโดยที่ว่าบ่มีการวางแผนในเรื่องของการปลูกต้นไม้ ปลูกไปเลย สามปี ปลูกก็เรียกว่าสวนสามปีพี่ดาบเบิ่งติล่ะ
ครับ อืม บ่เป็นแถวเป็นแนว
ดีบ่ ดีบ่พี่ดาบว่า
เออ บ่เป็นแถวเป็นแนว อิหยังก็ยัดยัดใส่
ยัดใส่ไปเลย
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังก็ ความขยันได้อยู่
ขยันได้อยู่ ขาดการวางแผน
ขาดการวางแผน
เป็นหยังนะสิชี้ให้ปัญหาให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
สมมุติว่า พี่ดาบ ผมสิเอาไผ่ไปใส่ไปใส่ ผมสิเอาไผ่ ถามว่ามันดีบ่ดีไผ่สลับไผ่สังมนพี่น้องงามเด้ งามบักคักเลย สิเอาไปใส่ พี่พี่ดาว่าไผ่นี่มันมันหนักหรือมันเบาอ่ะ
<laughs>
รถจอดอยู่พูน
ครับ
รถเข้ามาบ่ได้
อา
ตัด ลากไปเสียแล้ววันนี้ตัดแล้ววันนี้ก็จะได้ก็ถือต้นพะยุงแล้วก็ถือต้นนี่
หัก
ปอกป้องไหนบัวนี่
เออ ขาดลำอยู่นี่ล่ะ
คัดเอาพี่ดามึงเอา ผมตัดแล้วผมจะออกยังไงบ้านี่
อืม
นี่เห็นบอเนี่ย
อืม
แล้วก็ติดต้น พะยุง
เออ
เนี่ย เสียลงใส่นี่ สิลากไปทางใด
อืม
คันลงมานี่ถือต้นไม้ลงไม้เห่าหักเบิด
ต้นน้อยๆก็หัก
ฉะนั้นแล้ว แยกมอง แยกมองไป
ครับ
มองนี่เป็นขอบสระ พอขอบสระก็เลยปลูก เป็นสองแถวสามแถว น้องมองเห็น
ครับ
สองแถวสามแถว
ขอบสระหม้องนี้ความกว้างสิอยู่ประมาณจักเมตร
ความกว้างพี่ดาบไว้เห็นอะไรบ้าง
โดยสายตาน่าสิประมาณ
โดย แปดเมตรได้บ่
แปดเมตรได้
แปดเมตรเนาะ
ครับ
นี่แหละผมก็เลยว่าพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดหลายกันเฮ็ดน้อยๆส่ำนี้ก็พอเราเฮ็ดสายน้ำระบบน้ำ เฮ็ดระบบน้ำให้เขาดีๆ อันนี้ก็ ใหม่ๆเฮ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้อยู่สวนมามันก็ต้องจำเป็น นะครับไป ปลูกทุกอย่างเลยพี่ดาบ
ครับ
นี่ต้นจานก็ปลูกได้มาจากงานคนบ้าปลูกต้นไม้มะฮอกกานีประดู่มะค่าแดงปลูกเบิดแล้วก็ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยง แต่ว่าก็ได้กินหน่วยอยู่เด้ ออกหน่วยเฮาได้กินอยู่เด้
อืม
นี่พยอม
ยุทธศาสตร์กล้วยๆเอาจะเฝ้าไปบัดที่นี่
ครับผม มา
นี่เห็นปัญหา ปัญหาคือประโยชน์นี่
ไหน
ศอกหนึ่งก็มีคืบหนึ่งปลูกต้นไม้อย่างไรเนี่ย
ขาเฮา คันเฮามองเป็นว่าเป็นประโยชน์ก็เป็นคันเฮามองว่าเป็นปัญหาก็เป็นแต่ว่า คัน ของพอคำเดืองแล้วก็ว่าปลูกไปโลดมันสิเสียโอกาสคันว่าเฮาปลูกห่างหลายเฮาคิดว่า เออมันสิงามเบิด แม่นบ่พี่ดาบ มันสิงามเบิดมันก็สิห่างกันมันก็สิซื่ออวดหลุดแต่ ถ้ามันตัวนี้ไม่เกิดล่ะ
กลายเป็นสุญญากาศ
กลายเป็นสุญญากาศบ่ได้หยังเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดแล้วมันเลี้ยงกันเนี่ยเอาอย่างเอาง่ายๆนี่ตะเคียนทองนี่
อืมตะเคียนอยู่กับไม้
หมากน้ำพะยุง
ไม้พะยุง
เฮาก็มีความคาดหวังว่า มันสิงามพอกันแหละแต่ว่าเห็นบ่ปลูกความกันแต่ว่าตะเคียนบ่โตแต่พะยุงไปแล้ว
ครับ
พะยุงไปแล้ว บัดนี้ถ้าผม ต้องการอยาก จัดโซนให้มันงามผมก็สามารถที่จะเอาตะเคียนออกได้
ครับ
เห็นบ่
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าผมไม่ปลูกพะยุงผมปลูกเฉพาะตะเคียนผมอยากได้ตะเคียนทองแต่ว่าตะเคียนมันซ้ำนี้
ครับ
ผ่านมาปีหกสองส่วนนี้ปี หกเจ็ดหกแปดแล้วพี่ดาบ
หกแปด
ตะเคียนทองผมยังไม่ไปไหนเลย
อืม อยู่ซ้ำนี่
ซ้ำนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ปลูกตัวนี้เพิ่มเติม อันนี้เสียโอกาสเลย
เสียโอกาส
บ่ได้ซ้ำ ที่ได้แต่ตัวนี้
เพราะนั้นที่ห่างอย่าไปเป็นสาระ
บ่เป็นสาระแต่ว่าควรที่สิ เลือกไม้ให้มันตรงไม้ใช้สอย ก็แยกให้เขาต่างหาก ที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังก็คือไผ่
ครับ
แยกเขามาซะ นี่แยกเขาออกมาซะ
ครับผม
อย่าว่า ขันเฮาสิเอาไป ค้าไปขายหรือไปทำประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยได้อยู่แต่ว่าคันเฮาสิเอาไปในเรื่องของการการขายเนี่ยมันก็สิ ยากในอย่างน้อยนะไป
แยกโซนจักหน่อย
แม่นพี่ดาบถามมาเลยเด้อ
ครับผม แยกโซนจักหน่อย
แต่ว่าหนึ่งสิ่งเห็นบ่คันเฮาสิตัดระวังเด้อพี่น้อง
ครับ
พูดน่ะแปดลำ
อืม ต้องเบิ่งให้ดี
ตรงมือดีผมเจอ
อยู่เหนือหัว
แมนครับบักหลายได้พี่ดาบมันสิมานำกันเลย
โอ้ มีปลาแล้วมันต้องมีเนาะ
ครับ
ของแนวหมู่นี่
นี่ พยอมนี่ก็น้ำอยู่น้ำกันนี่แหละพี่ดาบ ต้นคูน เอา สิให้มาเบิ้งมันนี่ พี่ดาบสร้างมน งามบ่
งาม
งามเนาะ คันเป็นโซนจังซี่เห็นบ่นี่ มีการจัดการเป็นโซนสิมันสิดี
เขาอยู่นำกัน
อยู่นำกันโซนไปโซนมัน คันสิตัดเอาลงพุ่นก็ได้
ครับ ถิ่มนกฝากทงทั้งผมก็ได้เนาะ
ลงพุ่นก็ได้ ลงพุ่นก็ได้เห็นบ่นี่แยกไว้เลย ลงไปเลย นี่เป็นสี่ครับ นี่ไผ่สร้างมนนี่นาปลูกพี่น้องเอาไว้ใช้สอย น้ำกินนอก็ดีแต่ว่าการปลูกกินนอพี่น้อง ต้องเลือกเบิ่งดีเด้อเพราะว่า คันที่ปลูกกินนอนี่ โซนพื้นที่บ้านเฮาอีสานบ้านเฮาแถวบ้านผมเนี่ยเพิ่นบ่กินไผ่สร้างมน ต้มออกมาแล้วน้ำมันจะเป็นสี ส้มๆคือน้ำสนิมนี่ไหม
ครับ
เพิ่นย้านพิษกระบุน
อืม
ครับไป อันนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์แล้วพี่ดาบ
ครับไปใส่ล่ำ
ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ พี่น้องสิมองเห็นเป็นอุโมงค์วันที่นี่เบื้องพื้นดินนี่
เกิดจังขึ้น
นี่อันนี้คืออินทรีย์วัตถุทั้งหลายทั้งหลายพี่ดาบ
ครับ
ถ้าเกิดเรามีเวลาเนี่ยเรากวาด มาใส่โคนใส่เงาเขาเนาะมีน้ำ ให้ตลอดเวลานี่ เขาก็สิได้หน่อไม้พูดถึงกันเขากินนอนะ
ครับ อืม
นะครับ แต่ว่าพี่ดาบหนึ่งสิ่งที่ ผมเจอก็คือถ้าพี่น้องผู้ใดปลูกไม้ไผ่ ก็ปลูกไม้ป่า คันปลูกพร้อมกันไผ่นี่สิเป็นไผ่ที่เป็น ต้นไม้เป็นพืชที่โตเร็วมาก
ครับ
มันนี่แซงต้นไม้เลยพี่ดาบเบิ่งที่ล่ะพยุงเห็นบ่
อืม
มาดูมันนี่โตเร็ว
ครับ หนำเลย
งามเลย
อืมนี่เด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งประดูนี่
ยังซ้ำนี่อยู่
ยังซ้ำนี่อยู่แต่ว่าไผ่ไปแล้วปลูกพร้อมกันเด้
ปลูกซ้ำกัน นะครับ แยก
ฉะนั้นแล้ว
แยกโซนจักหน่อย
แยกโซน นะครับเอาปัญหามาบอกสู่ฟัง
อืม ครับ
โซนนี้แต่ก่อนเป็นโซนที่ไกลปืนเที่ยง เพราะว่ามีสาลูกแรก มองนี่พี่พี่ดาบ พี่ดาบยางมามากับปายุนนี่ห่อนบ่
โอ้ยซ้ำอยู่โอเอซิส
ครับ
นี่เบิ่งทางนอกเขาเจ้านี่ นี่ทางนอกเขาเจ้าก็จังซั่นล่ะนี่แปลนเอิดเติด
ตะกี้ว่าเป็นสีเด้
โอ้ นี่พอเขามาอยู่นี่นี่
ตะกี้เนี่ยผมปลูกเนี่ยสีนี้เนาะ
ฉันยังอยู่ตรงนี้ณที่เดิมเดิมเดินย้อนรอยทางเกวียนสายเก่าเก่า อยู่กับดินกับลมสายน้ำลำธารอยู่กับความมักน้อยสันโดษ พอใจ เรียนรู้สัจจะชีวิต ในหัวใจ ศึกษาสุขทุกข์เวียนว่าย